เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้บรรยากาศดีทำเลดีด้วยนะครับ มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้อีกเยอะด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง ถนนดำครับ หน้าที่ดินกว้าง 84 เมตรเลยครับ กว้างขวาง มีพื้นที่เหลือไว้ทำประโยชน์ครับ ในตัวที่ดินมีบ้านหนึ่งหลัง และก็สวนผลไม้มีหลากหลายชนิดเลยนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว สวนกว้างมากเลยครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 12 กิโลเมตรครับ แถวนั้นแถวตัวอำเภอก็มีเซเว่นปตท CJ ครับในระยะ 12-13 กิโล บนพื้นที่ 1 ไม่ใช่ 1 ไร่นะครับ ขออภัยครับ บนพื้นที่ 2 ไร่ 2 งานครับ แปลงนี้พื้นที่ 2 ไร่ 2 งาน ราคา 1,200,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้ครับ ทั้งบ้านทั้งที่ดิน บรรยากาศสไตล์บ้านสวน ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกสบายครับ ไม่เปี่ยวไม่น่ากลัว แปลงนี้อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ